สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาอัปเดตข่าวของสี่สาว Blackpink อยู่ด้วยกัน 2 เรื่อง เรื่องที่ 1 ก็คือจุดนี้ที่ปากของลิซ่าคืออะไร เรื่องที่ 2 ก็คือยอดขายพรีอัลบั้มใน Ktown4u ไปเท่าไหร่แล้ว แต่ที่แน่ๆเว็บล่มไป 3 รอบแล้วจ้า เราไปดูกันเรื่องที่ 1 เลยนะคะ หลังจากที่เมื่อเช้านี้ทางค่าย YG ได้มีการปล่อยโปสเตอร์เซตที่ 2 ของ Blackpink ออกมา ซึ่งโปสเตอร์ของสี่สาวนั้นนะคะ บอกเลยว่าสวยจึ้งสวยปังเอามากๆ และทางด้านของโรเซ่ลิซ่าและก็จีซูก็มีการเอามาโพสต์ลงใน IG ของตัวเองเป็นการโปรโมทไปแล้วนะคะ ซึ่งหลังจากภาพนี้ของลิซ่าถูกเผยแพร่ออกมานะคะ แฟนๆ ก็สังเกตวงกลมที่ปากของลิซ่า บางคนก็บอกว่าเป็นฟองอะไรหรือเปล่านะ บางคนก็บอกว่าอาจจะเป็นเขี้ยวหรือว่าพิษอะไรหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ ภาพเซตนี้ของสี่สาวกลายเป็นที่ฮือฮาให้กับเหล่าบลิงทั่วโลกไปแล้วนะคะ เพราะว่าภาพมันสวยมากๆ ไม่มีที่ติเลยจริงๆ ทั้งการแต่งหน้าทรงผมและก็แสงไฟในการถ่ายภาพเซตนี้ ถือว่าเลิศมากจริงๆนะคะ และมากับเรื่องที่ 2 ก็คือยอดขายพรีอัลบั้มใน Ktown4u ไปเท่าไหร่แล้ว แต่ที่แน่ๆ เว็บล่มไป 3 รอบแล้วจ้า และมากับการสั่งจองอัลบั้มของ Blackpink ซึ่งสามารถสั่งจองได้หลายช่องทาง และหลายเว็บไซต์ด้วยนะคะ แต่คลิปนี้เราจะมาดูยอดจากอัลบั้มของ Ktown4u งานนี้ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆจากแฟนคลับทั่วโลก เพราะเว็บของ Ktown นะคะล่มไปถึง 3 รอบแล้ว นี่ขนาดยังไม่ครบ 24 ชั่วโมงนะคะทุกคน แต่เว็บไซต์ของ Ktown ก็ล่มไปแล้ว 3 รอบ เรียกว่าแฟนๆ กดซื้อกันรัวๆ จนเว็บล่มนั่นเอง ซึ่งข้อมูลล่าสุดยอดจองจาก Ktown อัลบั้มล่าสุดของ Blackpink มียอดจองอยู่ที่ 46,639 ก๊อปปี้ไปแล้วนะคะ ก็ต้องมารอดูว่าครบ 24 ชั่วโมงแล้ว ยอดจองจาก Ktown จะไปที่เท่าไหร่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาอัปเดตข่าวของสี่สาว Blackpink แค่นี้ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปกันค่ะ